ความกดดันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเอริก เทน ฮากหลังจากที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพ่ายคาบ้านต่อท็อตแนมฮอทสเปอร์ ศูนย์ต่อสาม ทั้งเทน ฮากและอังเก้ ปอสเตโคกลูและลูกทีมของพวกเขาก็รู้สึกกดดันไม่แพ้กันนะครับโดยทั้งสองทีมต่างก็มีผลงานที่ย่ำแย่ในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วลากมาถึงผลงานที่ไม่แน่นอนในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้แต่สุดท้ายก็เป็นสเปอร์นะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมที่โอลด์ แทรฟฟอร์ดและสมควรได้ประตูขึ้นนำในช่วงต้นเกมโดยลูกแอสซิสต์สุดมหัศจรรย์ของนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในลีกอย่างมิกกี้ ฟานเดอร์เฟนที่เลือกจ่ายให้กับเบรนแดน จอห์นสันยิงประตูเข้าไปทีมเยือนยังครองเกมต่อไปโดยพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายหลายครั้งนะครับก่อนที่บรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมของปีศาจแดงจะมาโดนใบแดงจากการเข้าสกัดยกเท้าสูงใส่เจมส์แมสดิสันซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการลื่นด้วยแต่มันก็โดนนั่นแหละตอนแรกมันไม่ได้แย่เท่าที่คิดแต่พอจบครึ่งแรกมันก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นเล่นได้น่าละอายมากแกรี่เนวิลอดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดกล่าวระหว่างเป็น commentator มันเป็นฟอร์มการเล่นที่แย่ที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นภายใต้การคุมทีมของเอริก เทน ฮากและนั่นก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างเลยว่ามันแย่จริงๆแมนยูไนเต็ดมีนักเตะครบทีมแต่พวกเขาทำตัวเหมือนเป็นรูปปั้นหรือหุ่นรองเสื้อมันแย่ที่สุดแล้วไม่มีความกระตือรือร้นไร้ซึ่งชีวิตชีวาในตัวพวกเขาท็อตแนมยังคงมุมานะที่จะเล่นต่อไปอย่างที่ต้องการส่วนแมนยูไนเต็ดนั้นในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกแย่มากแฟนบอลเชียร์ไม่ขึ้นเลยทุกอย่างไม่ได้ดีขึ้นเลยนับจากที่บรูโน่ แฟร์นันเดสโดนใบแดงเอริก เทน ฮากแก้เกมโดยการเปลี่ยนตัวผู้เล่น สองสาม คนโดยส่งเมสันเมาท์และคาซิมิโร่ลงมาแทนค็อบบี้ ไมนูและโจโฉเซิร์กซี่แต่สุดท้ายนะครับพวกเขาก็ไม่ได้ผลตามที่ต้องการในการหยุดยั้งความเหนือกว่าของสเปอร์ทีมเยือนขึ้นนำสองต่อศูนย์ในช่วงต้นครึ่งหลังโดยจอห์นสันจ่ายบอลติดฉลับแนวรับแมนยูไปเข้าทางเดยันคูลูเซฟสกี้ยิงเข้าไปขณะที่ติโมแวร์เนอร์ก็พลาดจังหวะทำประตูจากการดวลเดี่ยวหลายครั้งหลังจากโดนลูกสองนะครับเจ้าบ้านก็ดูดีขึ้นพวกเขาได้ครองเกมและสร้างโอกาสได้หลายครั้งราวกับว่าจะได้คืนมาสักประตูแต่จนแล้วจนรอดนะครับความหวังก็ดับวูบเมื่อโดมินิกโซลันกี้มาต่อฝาโลงเป็นสามต่อศูนย์ข้อเสียของสเปอร์เลยก็คือพวกเขามีโอกาสเยอะนะครับแต่จบไม่ได้เลยในช่วงท้ายเกมทำให้แกรี่เนวิลประเมินว่าอย่างน้อยๆนะครับสเปอร์น่าจะต้องยิงได้ถึงหกประตูวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาทุกคนไปดูสิบสถิติสุดเหลือเชื่อจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของทัพไก่เดือยทองเหนือปีศาจแดงที่โอลด์ แทรฟฟอร์ดสถิติที่หนึ่งนี่คือใบแดงใบแรกของบรูโน่ แฟร์นันเดสในการรับใช้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากการลงเล่นไป สองร้อยสี่สิบเอ็ด นัดให้กับสโมสรโดยที่ใบแดงใบสุดท้ายของเขานั้นเกิดขึ้นในเกมที่สปอร์ติ้งลิสบอนเสมอกับบาวิสต้าหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า หรือก็คือเมื่อห้าปีที่แล้วแบบพอดิบพอดีนั่นแหละครับสถิติที่สองจังหวะที่มิกกี้ ฟานเดอร์เฟนกระชากบอลมาจากแดนตัวเองก่อนจะวิ่งเข้าสู่เขตโทษของเจ้าบ้านและแอสซิสต์ให้กับจอห์นสันยิงเข้าไปไม่มีการวัดระยะทางวิ่งที่แน่นอนอย่างเป็นทางการนะครับแต่ตามแผนภูมิจากออปต้าเขาต้องวิ่งอย่างน้อยๆห้าสิบห้าหลาโดยอิงจากระยะหนึ่งร้อยสิบห้าหลาของสนามโอลด์ แทรฟฟอร์ดการวิ่งของพ่อหนุ่มคนนี้มันน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะจังหวะเร่งสปีดก่อนแอสซิสต์สถิติที่สามตลอด เก้าสิบ นาทีสเปอร์มีค่า เอ็กซ์ จี สูงถึง สี่ จุดหกเจ็ด ตามข้อมูลของ Opta ทำให้มันเป็นค่า เอ็กซ์ จี สูงที่สุดที่ทัพปีศาจแดงต้องเคยเผชิญจากคู่แข่งที่โอลด์ แทรฟฟอร์ด นอกจากนี้นะครับยังเป็นค่า เอ็กซ์ จี สูงสุดที่สเปอร์เคยทำได้ในศึกพรีเมียร์ลีกต่อหนึ่งเกมเลยทีเดียวสถิติที่ สี่ และหากเปรียบเทียบกับตัวเลข เอ็กซ์ จี ดังกล่าวกับบริบทอื่นๆนะครับสเปอร์ก็ยังเป็นทีมที่มีค่า เอ็กซ์ จี สูงกว่าแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ที่โอลด์ แทรฟฟอร์ดได้ซ้ำคือพูดง่ายๆนะครับปีนี้แมนยูสร้างโอกาสทำประตูได้ง่อยมากๆในบ้านตัวเองสถิติที่ ห้า เอาจริงๆแล้วในเกมที่แพ้สเปอร์ ศูนย์ต่อสาม แมนยูไนเต็ดนั้นได้เผชิญกับค่า เอ็กซ์ จี ที่สูงกว่ามากเมื่อเทียบกับเกมที่พวกเขาบุกแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อเจ็ด ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สองจุดเก้าหนึ่ง เอาจริงๆที่ประตูมันไม่มโหฬารเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มาจากความไม่คมและโอนาน่านั้นก็ช่วยทีมไว้เยอะเลยทีเดียว สถิติที่ หก เดยันคูลูเซฟสกี้ สตาร์สวีดิชสร้างโอกาสได้มากถึง เก้า ครั้งในเกมกับแมนยูไนเต็ดซึ่งมากกว่ามาร์คัส แรชฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮันโด กานาโช โจชัวเซิร์กซี่ ค็อบบี้ ไมนู เดียโก ดาโล และนุสแซมัส ราอุยรวมกันซะอีก ทำให้คูลูเซฟสกี้กลายเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในหนึ่งเกมพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้เลยทีเดียวนะครับสถิติที่ เจ็ด สเปอร์สร้างโอกาสทองได้ถึง เจ็ด ครั้งใส่ลูกทีมของเอริก เทนฮากและแน่นอนครับว่านั่นคือโอกาสทองที่ปีศาจแดงโดนกระทำชำเรามากที่สุดในทุกเกมซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สถิติที่ แปด ลูกทีมของอังเก้ ปอสเตโคกรูสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้มากที่สุดในกลุ่มบรรดาทีมที่ไปเยือนในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับนับตั้งแต่ที่แมนซิตี้เอาชนะนอริชซิตี้ สี่ต่อศูนย์ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นู่นเลย ซึ่งเราเห็นได้ชัดว่าคู่หลังนี้คือการเจอกันระหว่างทีมลุ้นแชมป์และทีมเต็งตกชั้น สถิติที่ เก้า เพื่อเป็นการโรยเกลือลงบนแผลให้แสบทวีคูณขึ้นไปอีก งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ รู้หรือไม่ว่าแมนยูไนเต็ดแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยการโดนยิง สาม ประตูขึ้นไปนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันออกจากสโมสรมากถึง ยี่สิบสาม ครั้งจาก สี่ร้อยยี่สิบสี่ เกม มากกว่าที่พวกเขาแพ้ในยุคของป๋าเฟอร์กี้ในลีก หนึ่งพันสามสิบห้า นัด โดยแพ้ด้วยการเสีย สาม ประตูขึ้นไปเพียงแค่ ยี่สิบสอง นัดนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่แมนยูไนเต็ดเสียประตู สาม ลูกขึ้นไปในช่วงเวลาที่เทนฮากเข้ามาคุมทีมสถิติสุดท้ายนะครับสถิติที่ สิบ ตั้งแต่ที่เทนฮากเข้ามาคุมทีมที่โอลด์ แทรฟฟอร์ดสโมสรมีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ด แต้มต่อเกม ซึ่งเป็นสถิติเดียวกันกับที่นิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่าทำได้ในช่วงเวลาเดียวกัน และยังมีสถิติที่ด้อยกว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และลิเวอร์พูลอีกด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับปัญหาของแมนยูไนเต็ดนั้นไม่ใช่เพียงแค่ยิงประตูไม่ได้และเกมรับที่ไม่มั่นคงนะครับ แต่มันลึกลงไปถึงทัศนคติของนักเตะ ภาษากายของพวกเขาหลายคนในเกมแพ้สเปอร์ดูเอื่อยเฉื่อยและขาดความเป็นทีม พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจ่ายบอลแบบไหน แล้วเพื่อนจะได้เปรียบ พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจะคุกคามคู่ต่อสู้แบบไหนมากกว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวนักเตะอย่างเดียโก้ดาโลก็เล่นผิดพลาดบ่อยครั้งในเกมนี้ เขาทั้งจ่ายบอลพลาดและหลุดตำแหน่ง แต่เขายังคงได้เล่นอยู่ เพราะแบ็กซ้ายในทีมนั้นไม่มีเหลือเลย และเอริกเทนฮากก็ไม่กล้าพอนะครับที่จะส่งแฮร์รี่อาร์มาส แบ็กดาวรุ่งเบอร์หนึ่งจากอะคาเดมี่ลงสู่สนาม มาคัสแรชฟอร์ดคือตัวชะลอเกมที่ไร้ความจำเป็นที่สุด เมื่อทีมได้โต้กลับนะครับเกมบุกที่ควรจะทำอย่างรวดเร็ว เขาก็จะวกกลับหลังเพื่อจ่ายบอลคืนเพื่อนๆ เพื่อให้คู่แข่งไปประจำการได้ทันท่วงทีนี่มันเป็นนักเตะทีมไหนกันแน่ บรูโน่ แฟร์นันเดสมีสถิติการจ่ายบอลผิดพลาดอย่างไม่น่าเชื่อในช่วงหลังนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาฟอร์มตกหรือเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่นัดกันเอาไว้กันแน่นะครับอีกทั้งเขายังเอาตัวรอดยามโดนเพรสด้วยการเรียกฟาวล์มากเกินไปหลายๆสิ่งหลอมรวมให้ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ซึ่งคนที่ควรรับผิดชอบมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเอริก เทน ฮากที่ครั้งหนึ่งเคยมีบอลทรงดีกว่านี้มากๆนะครับสมัยที่คุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่สุดท้ายเขาก็ได้แค่อ้างว่าบอลของเขานั้นใช้ไม่ได้ที่ยูไนเต็ดซึ่งสิ่งนี้ลดศรัทธาในความสามารถของเขาลงไปต่ำเตี้ยเรียดินเลยทีเดียวเพราะถ้ารู้แต่แรกว่าทำไม่ได้จะมารับงานนี้ทำไมจริงไหมล่ะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์